สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาช้อปปิ้งนะคะ
Should just buy five pairs of these.
What darling?
I should just buy five pairs of them, because otherwise the shoes I'm going to get today are probably going to be like 50 quid.
อ่าฮะ
I could get five pairs of them for.
วันนี้เรามาช้อปปิ้งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีแต่ชุดงามๆ เห็นไหมคะ โอ้กระเป๋า มีกับเสื้อนะคะ You 4 pound darling.
What?
4 pound. It's nice shirt.
It's about 50.
ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกันนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของเด็กๆนะคะ อุ้ยมีแต่เสื้อผ้างามๆพี่น้องตาหักตาหัก ถูกๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมพี่น้อง อันนี้แค่6 ปอนด์เอง กระเป๋าเด็กหน่อยก็มี อุ้ยสวยอ่ะ น่ารัก ยางมัดผมเด็กหน่อย น่ารักจังเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวสิพายางช้อปปิ้งพี่น้อง อ๋อ เสื้อเด็กหน่อยมีแต่ตัวงามๆ มิกกี้เมาส์ก็มี สวยมากเลย เห็นบ่พี่น้อง ร้านนี้เสื้อผ้าถูกมากๆเลยนะคะ ตัวละ4 ปอนด์ 50เสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนตกแต่งห้องน้ำนะคะ เปิ้นก็ได้กระซ่า2อัน ได้กระซ่า2อันพี่น้อง อยู่ในโซนตกแต่งภายในห้องน้ำนะคะพระน้ำพี่น้อง พระด้วย อันนี้เปิ้นก็อยู่ในโซนเป็นเทียนหอมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นซองใส่ตู้เสื้อผ้าให้มันหอมนะพี่น้อง โอ้เสื้อผ้าเยอะมากเลยจ้ะ แล้วก็ถูกมากเลย
Oh, at least there's Sabai now. It's no good buying her leggings because she don't like them.
งามไหม คะ No, yeah, no, and usually it's next
And all the tracksuits might not like them. Well, these will be okay for Sabai, but nice one.
It's hot, not for her.
อันนี้สวยนะคะ ชุดเด็กค่ะ พี่น้อง ชุดเด็กน้อยงามคัก เห็นไหมคะ งามพี่น้องงามงาม ชุดเด็กน้อยมีแต่ตาฮักตาฮัก <laughs> ได้เต็มกระเป๋าแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้มิสเตอร์ไซมอนเท้าก็สวยค่ะ ไปเฮาพี่น้อง อันนี้เป็นชุดนอน โอ้โห ชุดนอน I like it.
No, I was just looking for something for on for sit around.
อ๋อ โอเค
But she don't really like girly stuff, does she? So,
นางบายกันซื้อกางเกงให้ลูกสาว
put on now.
เราได้หนึ่งกระเป๋าแล้วนะคะหนึ่งตอนนี้คุณสามีกำลังจ่ายตังค์นะคะ
Have a good one.
ไปค่ะ ไป เราได้มาแล้วนะคะ
That's not very much. A lot of shit comes to 100, 100 and oh, should have bought one.
ตอนนี้เรากำลังมาข้างล่างกันนะคะ เสื้อผ้ามีแต่โตงามๆพี่น้อง เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ Yeah, darling, I remember for I bought the shirt, own shirt over there.
Okay. Oh yeah, and that's
ตอนนี้เราก็ยังเดินเล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเมืองเสื้อผ้า
if it's still open, because a lot of these shops are fucking finished now, aren't they?
ผู้เฒ่า อ่าฮะ เราได้ถึง3กระเป๋าเลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้วันนี้พามาช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย